สวัสดีครับครับผมชื่อโจ้นะครับ เป็นนักกายภาพจาก ReBRAIN ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันโรคหลอดเลือดสมอง ยังอยู่กับโรคหลอดเลือดสมองอยู่ เป็นโรคที่อันตรายเยอะ ให้ความสำคัญกับโรคนี้เยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเรารู้รู้ทันรู้เร็วเนี่ย มันช่วยป้องกันได้ โอเคเนาะ ก็ยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้กับพี่ๆผู้สูงอายุนะครับ หรือว่าเป็นผู้ใหญ่มีอายุประมาณอายุสักประมาณ ห้าหกสิบ เนี่ยแหละครับ หรือว่า สี่สิบ ปลายๆ เพราะว่าผมอยากให้รู้ถึงตัวโรคนี้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตัวโรคว่าเป็นยังไง พอเราเจอคนไข้หรือว่าคนปกติที่เริ่มมีอาการเนี่ย เริ่มมีอาการ ที่จะเป็นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ย เราควรจะทำยังไงนะครับ รวมถึงอีกประเด็นหนึ่งที่เราจะคุยกันก็คือเรื่องเรื่องความเข้าใจผิดที่เคยมีประชาสัมพันธ์กันอยู่พอสมควรนะครับ เรื่องโรคหลอดเลือดสมองเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูถึงเนื้อหากันอีกทีหนึ่งว่ายังไง อีกเรื่องนึงที่ที่อยากจะแนะนำก็คือ ตอนนี้เรามีทางด่วนโรคหลอดเลือดสมอง นะครับ คร่าวๆก็คือสามอย่างที่เราจะคุยกันวันนี้เนาะ ยังไงฝากฝากพี่ๆทุกคนช่วยกันส่งต่อนะครับ ให้กับผู้ใหญ่ที่บ้านหรือว่าผู้สูงอายุนะครับ ดูแล้วจะได้ระวังตัวเองให้ถูก ดูแล้วจะได้เจอสถานการณ์แบบนั้น เจอคนไข้แบบนั้นจะได้มีวิธีการจัดการได้ เรามาเริ่มกันเลยครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเรื่องแรกความเข้าใจผิดของโรคหลอดเลือดสมอง เอ่อบางคนอาจจะเข้าใจถูกนะครับ แต่ว่ามีบางส่วนที่ยังผิด ซึ่งผลพอจากการเข้าใจผิดเนี่ย ก็จะทำให้เราอาจจะละเลย เราอาจจะไม่สนใจเท่าที่ควร นะครับ ทำให้เกิดความรุนแรงความเสี่ยงไปแล้ว เนาะ อ่า เริ่มต้นโรคโรคหลอดเลือดสมองนะครับเนี่ยเป็นโรคที่มีความรุนแรงค่อนข้างเยอะ เพราะว่าถ้าเรารู้ช้ารู้ไม่ทันนะครับ ถ้าเรารู้ช้ารู้ไม่ทันความผิดปกติที่จะเกิดขึ้นอ่ะคือทำให้เราอ่ะไม่สามารถที่จะเคลื่อนไหวในอนาคตได้เนาะ ยิ่งช้าไปมากเท่าไหร่ ระดับความสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองในอนาคตอ่ะ ยิ่งน้อย นะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญคือเราต้องรู้ให้เร็ว และต้องมีวิธีการจัดการให้ถูกต้องนะ รู้ให้เร็วและจัดการได้ถูกต้อง นะครับ รู้ให้เร็ว ความเข้าใจผิดที่ผมพูดถึงเนี่ยก็คือมีหลายๆสื่อประชาสัมพันธ์ออกมาว่า สัญญาณเตือน โรคหลอดเลือดสมองเคยได้ยินไหมครับ เนาะเออใครเคยได้ยินก็กดไลค์กดหัวใจให้ผมหน่อย นะสัญญาณเตือนโรคหลอดเลือดสมองอ่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่จะช่วยให้ทุกๆคนเนี่ย มารู้สึกตัวตื่นตัวกับโรคหลอดเลือดสมองแต่ว่าสิ่งที่เข้าใจผิดก็คือ จริงๆแล้วโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยหรือว่าอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ย มีสัญญาณเตือนน้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลยเพราะฉะนั้น อาการต่างๆที่เกิดขึ้นแล้ว ไม่ใช่สัญญาณเตือน นะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจใหม่ นะไม่ใช่สัญญาณเตือนมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วพอมีอาการเกิดขึ้นความผิดปกติในสมองเกิดขึ้นแล้ว นะพอเกิดขึ้นถ้าเราคิดว่ามันเป็นสัญญาณเตือนเราก็ทำยังไงล่ะ นอนพักก่อนนะเดี๋ยวหายใช่ไหมเราก็ทำยังไงล่ะ อาจจะรอดูสักวันสองวันก่อนเป็นยังไง เนาะซึ่ง การที่เราช้าอยู่แบบนี้ครับมันทำให้ความรุนแรงของตัวโรคเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วแล้วมันยิ่งเกิดมากขึ้น เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดเราช้าเรารอ สิ่งที่จะตามมาคืออนาคตอาจจะเดินไม่ได้ อาจจะลุกขึ้นนั่งไม่ได้เลยก็ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจใหม่ว่า โรคหลอดเลือดสมองเนี่ย แทบจะไม่มีอาการเตือนเลยนะ ถ้ามีอาการให้เห็นน่ะแปลว่าเกิดสมองตายแล้ว โอเคไหมครับ นะ นะ โรคหลอดเลือดสมองไม่มีอาการเตือนเลยนะถ้าเกิดเกิดขึ้นแล้วอาการเห็นแล้วแปลว่าสมองตายแล้วต้องส่งหาหมอในทันทีนะครับไม่ใช่รอดูไม่ใช่นอนดูสักวันไม่ใช่รอนอนก่อนสักตื่นนึงนะถ้ายิ่งช้าความสามารถในอนาคตยิ่งหายไปยิ่งช่วยเหลือตัวเองได้น้อยลง โอเคไหมครับ นะทุกคนเข้าใจกันให้ถูกก่อนนะว่าไม่มีอาการเตือนขอย้ำอีกครั้งว่าไม่มีอาการเตือนถ้าเกิดอาการในร่างกายที่แสดงให้เห็นแล้วแปลว่า สมองตายไปแล้ว บางส่วน และยิ่งทิ้งไว้นานยิ่งตายยิ่งรอดูยิ่งตายไปเรื่อยๆ นะครับอ่ะตอนนี้เราเข้าใจถูกแล้วทีนี้เราจะมาดูกันต่อว่าอาการอะไรที่ คนปกติแล้วไปเป็นโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยจะมีอาการอะไรให้เราเห็นบ้าง โอเคไหม ถ้ามีอาการให้เห็นคือส่งมาหาหมอทันทีนะครับนะชัวร์ไม่ชัวร์ส่งหาหมอไว้ก่อน โอเคไหมอ่ะอย่างแรกอย่างที่หนึ่งครับอาการที่เราจะเห็นก็คือเรื่องอ่อนแรง นะเรื่องของสมองเนี่ยอาการที่แสดงให้เห็นคืออาการอ่อนแรงแต่ว่าอาการอ่อนแรงเนี่ยก็คือแรงน้อยลงกว่าปกติ นะอาจจะยกแขนไม่ได้เลยหรือว่า ยกได้เต็มที่อยู่แต่ว่ารู้สึก แรงน้อยลงแต่ว่ายกไม่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คืออาการแล้วนะคืออาการที่แสดงแล้วนะอาการอ่อนแรงแล้วนะแล้วก็อาการอ่อนแรงต้องมาแขนหรือขาข้างเดียวกัน นะครับอย่างเช่นถ้าอ่อนแรงแขนแขนข้างขวา ลองดูซิว่าขาข้างขวาอ่อนแรงด้วยไหม หรือบางทีคนอื่นเป็นเราไม่รู้ใช่ไหมครับเราก็ไปถามไหนไหนคุณคุณลุงคุณลุงยกแขนให้ดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยไหนคุณลุงยกขาให้ดูหน่อยข้างนี้เป็นมีแรงไหม ถ้าอาการของโรคหลอดเลือดสมองนะจะอ่อนแรงข้างเดียวกันนะครับแขนขาข้างเดียวกันอย่างที่หนึ่งอ่อนแรงต้อง ส่วนใหญ่มักจะมีนะครับตามมาด้วยตามมาด้วยอะไรอย่างที่สองอาจจะมีอาจจะมีเรื่องของอาการพูดไม่ชัด พูดไม่ชัดหรือว่าพูดไม่ถูกพูดผิดพูดไม่ได้พูดไม่เข้าใจอาการพูดที่ผิดปกติไปนะครับจากเดิมที่คุยรู้เรื่องหมดเลยบางทีอาจจะพูดไม่ออกเลยหรือว่าพูดได้เป็นคำๆติดขัดหรือว่าพูดแล้วฟังไม่รู้เรื่องนี่คืออาการของโรคหลอดเลือดสมองเหมือนกันนะ นะครับสองแล้วนะอ่าถัดมาก็คืออาจจะมีอาการชานะครับชาเหมือนกันชาก็คือข้างเดียวกันแขนหรือขาข้างเดียวกันนะครับชาปลายมือมือชาแขนชาขาชาอาจจะรู้สึกชาชานะครับเออสามอาจจะชาสี่เออบางทีเราไม่รู้สึกตัวหรอกว่าว่าเราแรงน้อยลงแต่ว่าเวลาเราเดินเนี่ยมันมันมันเริ่มเซเซงนเงียนแล้วนะเราเราค่อยมาเช็คแขนเช็คขานะครับสี่อย่างหลักๆที่เราจะดูว่ามีอาการหลอดโรคหลอดเลือดสมองไหมหรือว่ามีความเสี่ยงเรื่องสมองตายหรือยังนะครับหนึ่ง อ่อนแรงแขนขาข้างเดียวกันสอง อ่าปากเบี้ยวพูดไม่ชัดอาจจะมีน้ำลายไหลมุมปากเวลาแปรงฟันเวลาบ้วนปากน้ำลายซึมนะครับสามก็คืออ่าเรื่องชานะครับสี่เรื่องเดินเซ โอเคไหมเพราะฉะนั้นจากคนปกติถ้าคนรอบๆตัวใกล้ตัวหรือคนไม่รู้จักก็แล้วแต่มีอาการพวกนี้ครับลองลองไปหาเขาลองไปถามลองไปคุยเขาคุยได้อยู่ไหมปากเขาเบี้ยวไหมเออเอ้ยยกแขนให้ดูหน่อยครับคุณลุงยกขาให้ดูหน่อยครับแค่นี้ถ้าถ้าเห็นเป็นข้างเดียวกันนะครับมีอาการแบบที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้ส่งหาหมอทันที โอเคไหมหาหมอทันทีนะครับ แปลว่าเกิดความผิดปกติแล้วสมองเกิดอาการตายไปแล้วบางส่วนยิ่งรอนานยิ่งตาย ไม่มีการนอนพักนะไม่นอนพักนะครับไม่อยู่ที่บ้านรอดูก่อนสักชั่วโมงสองชั่วโมงหาหมอเลยทันทีนะเพื่อลดความผิดปกติที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นะครับถัดมาถัดมาคือ เอ่อพอเรารู้แล้วเนี่ยว่า โรคหลอดเลือดสมองเป็นยังไง ถัดมาก็คือเราจะทำยังไงใช่ไหมเออเราจะทำยังไงพอเจอคนมีอาการแบบเมื่อกี้แล้วเราต้องทำยังไง นะครับเพื่อที่จะดูแลคนเหล่านั้นให้ให้ดีที่สุดให้เร็วที่สุดยิ่งเป็นคนในครอบครัวเราหรือว่าเป็นคนรู้จักเราเนี่ยเราต้องยิ่งดูแลให้ดีที่สุดนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังยังไงใครเข้ามาใหม่ก็ฝากติดตามฝากชมแล้วก็ส่งต่อให้กับพี่ๆหรือว่าผู้สูงอายุรอบๆตัวใกล้ๆตัวด้วยนะครับอยากให้รู้ทันแล้วก็รู้วิธีจัดการจริงๆเราจะได้เกิดความผิดปกติให้น้อยที่สุดนะอ่ะ ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับอ่ะไปต่อไปต่อไปต่อไม่ไม่เสียเวลาอ่าเราจะจัดการยังไงถ้าเจอคนที่มีอาการพวกนั้นนะ ก่อนอื่นพาลงนอนราบ นะเอ่อต้องบอกก่อนว่าโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยมีหลายแบบหลายแบบมีทั้งหลอดเลือดตีบหลอดเลือดแตกหลอดเลือดตันหรือว่าเป็นแบบชั่วครั้งชั่วคราวก็แล้วแต่นะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เป็นกันเยอะคือเรื่องของหลอดเลือดตีบเนาะโรคหลอดเลือดตีบที่เป็นกันเยอะหลอดเลือดตีบเออเพราะนั้นเวลาหลอดเลือดตีบเนี่ย เลือดมันจะไปสมองได้น้อยลง เราพานอนราบไปก่อน ให้ความดันมันพอที่จะบีบหัวใจบีบเพื่อให้ความดันไปเลี้ยงสมองได้เยอะขึ้นก่อน แล้วก็ ไปหาหมอให้เร็วที่สุดนะครับสำคัญก็คือการจะต้องนอนราบนะเออต้องนอนราบนะนอนราบไว้ก่อนนะแล้วพาไปหาหมอ นะครับ ทีนี้ เวลาเราไปหาหมออาจจะหาโรงพยาบาลใกล้ๆเคียงหรือว่าโทรหนึ่งหนึ่งหกหกเก้าก็ได้นะครับเออ อ่าอีกนิดนึงที่ที่พวกเราต้องรู้ก็คือเคยไหมที่พี่ๆไปหาหมอแล้วเนี่ยเอ่อต้องรอกระบวนการในการก่อนจะได้รักษาคือทั้งลงทะเบียนอ่าบัตรประชาชนลงชื่ออ่ารอคิวหมอรอวัดความดันรอพยาบาลรออะไรก็ไม่รู้เป็นชั่วโมงเลย เนาะซึ่งซึ่งมันไม่ทันมันไม่ทันการจริงๆทิ้งไว้นานสมองยิ่งตายไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ตอนนี้ทุกๆคนอ่ะตระหนักถึงเรื่องนี้แล้วครับในสายการแพทย์ เขาก็เลยทำทางด่วน ทางด่วนโรคหลอดเลือดสมองให้กับคนที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองนะหรือพูดง่ายๆอัมพฤกษ์อัมพาตทางด่วนโรคอัมพฤกษ์อัมพาตให้คนไข้กลุ่มนี้เพื่อที่จะได้พอคนไข้กลุ่มนี้ไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บได้รับการรักษาให้เร็วที่สุด นะครับเขาก็จะย่นระยะขั้นตอนทั้งหลายแหละทั้งเรื่องการลงทะเบียนเรื่องอะไรแล้วแต่โรงพยาบาลนะครับว่าจะบริหารจัดการได้ดีขนาดไหนแต่ว่าตอนนี้มีกันค่อนข้างเยอะแล้วนะอยากให้พี่ๆลองไป หาข้อมูลซะหน่อยว่า ใกล้ๆบ้านเราหรือว่าใกล้ๆที่ทำงานหรือใกล้ๆรอบๆตัวเราเนี่ยมีที่ไหนบ้างที่มีทางด่วนโรคหลอดเลือดสมองภาษาอังกฤษนะครับศัพท์ทางการแพทย์เราจะใช้คำว่า stroke fast track โอเคไหมลองหาดูนะครับ stroke fast track ก็คือทางด่วนโรคหลอดเลือดสมองนี่แหละพอไปถึงแล้วจะได้รับการรักษาจากแพทย์โดยเร็วที่สุดจะได้รับการตรวจประเมินวินิจฉัยโดยเร็วที่สุด เพื่อที่จะให้การรักษาป้องกันให้สมองตายน้อยที่สุด โอเคเนาะเรียกว่า stroke fast track นะครับพี่ๆลองหาดู เอออีกอย่างหนึ่งที่จะเป็น ข้อมูลเพิ่มเติมให้สำหรับพี่ๆก็คือ ตอนนี้ตอนนี้โรคหลอดเลือดสมองหรือว่าอาการที่ผมพูดเนี่ยครับคืออ่อนแรงครึ่งซีกปากเบี้ยวพูดไม่ชัดชาแขนชาขาอะไรพวกเนี้ยตอนนี้สปสช.นะครับเขาได้ ให้เป็นโรคหยุดที่อยู่ในขั้นวิกฤตสีแดงก็คือถ้าเกิด เป็นโรคดังกล่าวหรือมีอาการดังกล่าวเนี่ยหัวใจเต้นเร็วหรืออะไรหลายๆอย่างลองหาข้อมูลนะครับรวมไปถึงอ่อนแรงครึ่งซีกด้วยอ่ะ จะสามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชนภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงนั้นๆได้ฟรี นะครับโดยที่มี มีกองทุนทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาดูแลให้นะครับแต่ต้องมีอาการอย่างที่บอกก็คืออ่อนแรงครึ่งซีกนะหรือเขามีไครทีเรียอยู่ประมาณหกรายการลองลองเข้าไปหาข้อมูลดูนะครับหัวใจเต้นเร็วหอบเหนื่อยอ่อนแรงครึ่งซีกหรืออะไรเรื่องโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยก็อยู่หนึ่งในนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นใครก็ตามคนรอบตัวคนใกล้ตัวที่มีอาการลักษณะนั้นอ่อนแรงครึ่งซีกพูดไม่ชัดปากเบี้ยวมีอาการชาชาหรืออะไรยังไง รีบพาไปหาโรงพยาบาลใกล้ๆได้เลยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย นะครับบัตรทองหรืออะไรเนี่ยสามารถใช้ได้นะนะเออใช้ได้ก็คือใช้บริการรักษาฟรีไปที่ไหนเขาจะต้องรักษานะครับ เขาประกาศออกมาแล้วอย่างเป็นทางการนะเพราะฉะนั้นเอ่อเบื้องต้น ก็คือสรุปสรุปอาการของคนไข้ที่เราจะเจอก็คืออ่อนแรงครึ่งซีกปากเบี้ยวพูดไม่ชัดอาจจะมีน้ำลายไหลนะครับอาจจะมีชาแขนขาอาจจะมีเดินเซ เนาะ ถ้าเราเจอลักษณะนี้ให้พานอนราบนะครับลองถามลองคุยลองให้ยกแขนยกขามีแรงไหมโทรหาโรงพยาบาลใกล้ๆบ้านโทรหาหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหกเก้านะครับให้รีบมาพาไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนั้นเลยนะ ถ้าเกิดจะให้ดีกว่านั้นณตอนนี้ยังไม่มีใครเป็นอะไรเราหาข้อมูลไว้ก่อน Stroke Fast Track โรงพยาบาลใกล้ๆบ้านที่ไหนมี Stroke Fast Track บ้างหาข้อมูลไว้เลยหาข้อมูลไว้เลยแล้วก็จดเบอร์โทรศัพท์พกใส่กระเป๋าตังค์เนาะ พอเวลาเกิดเหตุหรือว่าฉุกเฉินอะไรจริงๆเนี่ยโทรหาเลยแล้วเขามารับพอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บจะได้ข้ามกระบวนการทั้งหลายแหล่ให้เข้าถึงการรักษาให้เร็วความผิดปกติจะได้เกิดขึ้นให้น้อยที่สุดในอนาคต เพราะว่าถ้าเกิดยิ่งทิ้งไว้นานจริงๆ เอ่ออาจจะเดินไม่ได้ถ้ารอลงทะเบียน บางทีไปถึงโรงพยาบาลแล้วโรงพยาบาลนี้อ่ะอาจจะดูแลไม่ถึงไม่มีอุปกรณ์ที่เพียงพอในการตรวจประเมิน เราอาจจะต้องเสียเวลาในการทำเรื่องย้ายโรงพยาบาลซึ่ง ใช้เวลาค่อนข้างเยอะก็ เกือบจะเป็นชั่วโมงหรืออาจจะเป็นชั่วโมงก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้น ในเบื้องต้นหาข้อมูลก่อนหาข้อมูลว่าโรงพยาบาลไหนมีระบบทางด่วนอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่า Stroke Fast Track เนี่ยนะครับจดเบอร์ใส่กระเป๋าตังค์แล้วก็ไปดูอาการว่ามีอาการอะไรบ้างที่มีที่มีส่งโรงพยาบาลเลยไม่ต้องกังวลนะครับเออตอนนี้มีนโยบายดูแลใครมีคำถามเพิ่มเติมยังไงส่งเข้ามาถามกันได้นะครับแล้วก็วิดีโอคลิปนี้เนี่ยอยากให้ฝากไปถึง พี่ๆทุกคนเลยที่สุขภาพดีอาจจะเป็นผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุตามบ้านนะครับอยากให้รู้อยากให้เข้าใจตัวโรคให้มากขึ้นเจอแล้วต้องทำยังไงจะได้รู้อย่างที่บอกไปแล้วก็โรคนี้ไม่มีอาการเตือนนะครับไม่มีเตือนมีอาการแปลว่าสมองตายส่งหาหมอทันทีนะครับอย่ารอช้าอย่าให้นอนรอ โอเคเนาะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยววิดีโอหน้าผมจะมาพูดถึงให้ชัดเจนมากขึ้นว่า ทำไมนานแล้วความสามารถน้อยลง ช้าไปหนึ่งนาทีเนี่ย อาจจะเดินไม่ได้แล้วก็เป็นไปได้ใครมีคำถามนะครับ พิมพ์มาใน ไลน์ แอดนี้ก็ได้หรือว่าพิมพ์มาในแชทส่วนตัวหรือว่า ทักมาถามผมก็ได้นะครับ ไลน์ แอด ReBRAIN ตัว แอดนะครับแล้วก็ R E B R A I N ReBRAIN นะครับอ่ะอันนี้เลย ReBRAIN นะก็คือมีคำถามสงสัยถามมาได้หรืออยากปรึกษาเรื่องกายภาพนะครับยินดีนะแล้วเดี๋ยวครั้งถัดไปเรามาเจอกันใหม่เดี๋ยวจะพยายามค่อยๆพูด เป็นคลิปสั้นๆเนี่ยแหละพี่ๆจะได้ค่อยๆฟังแล้วก็ค่อยๆเข้าใจเรื่องโรคไปเรื่อยๆนะครับถัดมาอาจจะเป็นเรื่องของทำไมถึงรุนแรงทำไมถึงเร็วทำไมถึงต้องรีบช้าแล้วจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็การรักษาของแพทย์ตอนนี้มีอะไรบ้างเขาดูแลได้ถึงไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้ นวัตกรรมที่ใช้ในการรักษาโรคเนี่ย ยังยังไม่ครอบคลุมตลอดถ้าเกิดมาช้าเกินกี่ชั่วโมงมาช้าเกินเท่าไหร่เนี่ยอาจจะทำอะไรไม่ได้แล้วอะไรประมาณนั้นอาจจะทำได้น้อยนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้ฟังถ้ายังไงฝากไว้ด้วยนะครับแล้วฝากส่งต่อถ้าถ้าเกิดคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากส่งต่อให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะครับถ้างั้นวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย